ศูนย์กำจัดขยะพลาสติก หก จากใบไม้ รักโลก ปุ๋ยไส้เดือน สอง พืชผักสวนครัว สาม ปุ๋ยอินทรีย์เงินรักโลก การท่องเที่ยววิถีพอเพียง การจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้จำนวน สินค้าผลิตภัณฑ์ สร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว ให้สอดคล้องกับ บัดนี้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้กล่าวเปิดโครงการ ส่งเสริม
รอง นายกเทศมนตรี ท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภาส่วนราชการ ครับและผู้เข้าร่วมอบรม ทุกท่านครับ พื้นที่แล้ว นะครับที่ผ่านมา เราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วกลุ่ม เป็นพื้นที่เป้าหมาย ในอนาคตจะมีคนเยอะ สามเป็นแหล่ง ยังมีผู้มาเยือน เรา นะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ ขอกล้องสองสามครับ
ด้านหลังเดี๋ยวเตรียมยืน อีกภาพหนึ่ง
โอเคครับ
อีกภาพหนึ่งได้
แยกกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
อ่ามองกล้องครับ
ขอ
อ่า
เทนี้นะครับขอช่วงมือครับ
สามสองหนึ่งเอ ขอบคุณทุกท่านครับผม เชิญนั่งประจำที่นะครับขอบคุณทางคณะผู้สำคัญมาถึงแล้วนะครับผม วิทยากรมืออาชีพนะครับวิทยากรมืออาชีพ สร้างอัตลักษณ์ให้กับเทศบาล
ฐานไหนพอที่จะเข้ารอบสถานไหนเข้ารอบนั่นหมายความว่าอะไรท่านเป็นวิทยากรท่านอาจจะมีรายได้เพิ่มอย่างน้อยๆก็ได้บุญน่ะช่วยวัดนะครับ นี่คือการสร้างคอนเทนต์พอไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดพันกว่าแห่งได้ยินปุ๊บอยากมา มันต้องมาดู วัดที่ไหนก็มีแต่ทำไมต้องมาดูวัดทับมาเพื่อดูจัดการอะไรบางอย่างของเราเพราะนั้นมันต้องตั้งชื่อใช่ไหมให้มันเท่ๆชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี ข้างหลังเอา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 คนละหน่อยเอาตรงนั้น นะ ไอ้วางอยู่ปึ๊บแล้วเอาตรงนี้วัดอะไรดีการท่องเที่ยวในวัดทำไงดี ไม่ได้นะเห็นไหมมันต้องวางหลักให้ได้นะการท่องเที่ยวในวัดเอาใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่เอาวิดีโอส่งมาทางไลน์ในดิจิตอลเพราะนั้น เจ้าหน้าที่ แจกเอกสารไปในกลุ่มไลน์ด้วยแจกไปในกลุ่มไลน์ด้วยตามนะแล้วก็เป็นเตือนกระดาษนะจ๊ะ ตั้งโจทย์นะตั้งโจทย์นะชื่อการท่องเที่ยววิถีอะไรก่อนนะ ดูงานอะไรดีวิถีอะไรดีโอเคนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวมานั่งคุยทีหลัง สิ่งที่ผมต้องการวิธีสร้างวิทยากรชุมชนวิทยากรฐานเรียนรู้สี่ขั้นตอนจาก ขั้นที่หนึ่งทำให้เขาสนใจ ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงจ๋าเวลาเธอทำให้ผู้ชายสนใจเธอทำยังไงจ๊ะ ต้องหัดทำไหมเนี่ย เออ
ไม่เคยยากให้ผู้ชายมาสนใจ
ทำให้เขาสนใจทำไง